เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับกลับมาเจอกับ Ark Valkyro Supreme ของเรากันอีกเช่นเคยนะครับนะตอนนี้ก็มาอยู่ท่ามกลางเรียกได้ว่าสัตว์ป่าที่น่ากลัวนะครับผมทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยนะ <laughs> ผ่านนิดเดียวก็คือเฝ้ารากมะม่วงแต่ไม่เป็นไรหรอกก็ผมก็มีเตียงอยู่แล้วนะครับที่ผมดีใจที่สุดเลยก็คือว่าทุกคนเนี่ย happy กับโปรเจกต์นี้นะครับมีความสนุกชื่นชอบนะครับอันนี้ก็คือผมมีความสุขแล้วนะครับแค่นั้นพออ่ะเดี๋ยวก็จะเริ่มหาจับตัวใหม่ๆแล้วนะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงโดดไกลจังวะเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย ข้างหน้าอะไรวะเดี๋ยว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 ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน ผมว่าวันก่อนผมเตรียมที่จะผลิตเฮ้ย เฮ้ยเฮียเฮีย เฮียเลยโอ้โหไอ้เหี้ย ไวกว่ากูอีกเอือกูเกือบตายเดี๋ยวนะ ลิงเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โห คือไม่ทันโดดลงเกือบตาย เฮ้ยลิงบ้าอะไรก็ไม่รู้มันไวแบบจรวดมาก ผมต้องเอา spy card ก่อน ผมช็อกมากเลยมันวิ่งตามผมมาแบบ เสียงมันเบามากครับเสียงฝีเท้ามันเบาแบบสุดๆโอเคผมพร้อมแล้วครับที่จะออกจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมดูทรงแล้วตรงนี้มันค่อนข้างที่จะลำบากว่ะขึ้นได้ปะเนี่ยมันขึ้นได้ปะเนี่ยขึ้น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 ปีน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  โอ้โหแล้วมันปีนขึ้นตรงนี้ได้ไงเนี่ย ขึ้นมาอย่างไวครับผม เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งมันมาจากทางด้านนู้นนะครับที่มีแต่ตัวโหดโอ้โหตัวโหดเยอะมาก ผมว่าผมเอากวางผมไว้ดีก่อนน่ากลัวสุดๆผมต้องส่องมาดูก่อนว่าแต่ละตัวมันจับยังไงบ้าง Alpha Kibble แล้วก็ Alpha Kibble อ๋อมี Frost มี Frost ด้วย สีฟ้าคือ Frost นะครับอ่ะ ว่ากันด้วยเรื่องของ kibble เราต้องทำมันยังไง เริ่มจากเดลต้า เฮ้ยเหมือนเหมือนคุ้นๆเหมือนเคยเล่นแล้วเปล่าวะ ไอ้พวก Delta honey อะไรพวกนี้มันได้จาก พวกผึ้งนี่หว่าเออ แสดงว่าเราเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ผมอาจจะลืมครับ งั้นแสดงว่าถ้าใจดีเราควรจะเปลี่ยน mod แต่มันก็กำลังสนุกเลยว่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวพวกนี้มัน มันแปลกใหม่มากขึ้นครับมันเพิ่มของเอ่อ ดี แอล ซี มาด้วย มันต้องมีตัวคลาวดอนใช่ไหมคลาวดอนเดี๋ยวนะตัว U เพิ่มตัว U ป่ะสะกดยังไงแล้ววะ เอ่อพิมพ์ D R O N จะเจอไหมนี่นี่ Supreme Cloudon ตัวนี้ตัวนี้เราต้องมี ส่วนไอ้ผึ้ง นะครับมันรู้สึกว่า จะมีการ drop จากบอสด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะพวกผึ้งอ่ะผึ้งมันจะอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนว่าผึ้งจะจับยังไง เราต้องการผึ้งอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาจากที่ไหนวะแป๊บ เรามาจากทางฝั่งนู้นใช่เปล่าเฮ้ยไม่ใช่ดิด้านนี้ด้านนี้ มาจากทางด้านนี้นะครับอ่ะเคโดดอุ้ยแต่ว่าไอ้ลิงผึ้งไปทางนี้ไม่ใช่เหรอวะ กูโดดลงก่อน ต้องระวังไอ้ลิงนิดนึงครับ ผมยังไม่ได้ปรับการรีเลือดเลยผมลืม เอาละผมโดดข้ามมา ลิงกูไปไหนแล้วเนี่ยลิง ลงน้ำก่อนเพื่อความปลอดภัย ดีแล้วว่าในน้ำผมก็ไวใช้ได้ ค่อยๆไปแล้วกัน ไอ้พวกเอ่อสามเขาอัลฟาพวกนี้เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย หูยเลือดตั้งแปดหมื่นห้า Official คงจะลำบากนิดนึง รู้สึกว่าเราจะค่อนข้างที่จะลำบากในการจับ tier แรกเลยนะผมว่า tier แรกของมันคือเดลต้า แป๊บแป๊บแป๊บ มีคนบอกว่าให้เพิ่มโอเมก้าเข้ามานะครับก็คือน้องอนันต์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่จัดการให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตอนนี้พี่ขอตั้งสติก่อนว่าเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนกูเกือบโดน คือมันต้องตั้งหลักก่อนว่าจะไปยังไงจะเพิ่มเติมหรือว่าจะเอาอันไหนสักอันหนึ่งนะครับแต่ว่าตั้งชื่อ Supreme ไปแล้วก็เลยไม่อยากจะเปลี่ยน นะเพราะว่ามันก็ดูมีสัตว์เกิดเยอะแล้วก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นกับสีสันของมันมันดูดีขึ้นมันไม่เหมือนกับรอบแรกที่ผมเคยเล่นว่ะ แต่เราน่าจะเคยเล่นกันไปที่ map ของโอ้ยเฮียลน โอ้ยไอ้ตุนไอ้ตุนไอ้ เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยไหวปะเนี่ย เดี๋ยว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 เติม damage แม่งเลยเอาโอ้ระหว่างรอนี่อัด damage ได้เยอะครับ น่าจะได้เยอะอยู่ มาดิมึงมาดิมึงเออเจอเจอไปเจอกวางกู กวาง official แต่ค่าพลัง ไม่ธรรมดาแล้วเว้ยเฮ้ยนกอะไรวะเนี่ย นกอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน อ๋อเป็น Frost Hawk ตัวใหญ่ระดับ prime ครับ เลือดหกหมื่นกว่า มันตีเราทีเดียวเราตายเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูเดินไม่ได้แป๊บกูไม่ได้จะตีมันหรอกกูจะหาทางหนีเฉย เอาละต้องหนีก่อนนะครับตอนนี้ไอ้ตุ่นนี่น่าเป็นห่วงมาก เพราะโหดเหลือเกินอ่ะผมโดดข้ามมาก่อนมันบินมานี่แล้วเหรออ่ะโดดลงก่อน เราจะพยายามหลีกเลี่ยงตัวตึง ตัวตึงพวกนี้ไม่เอา โดดข้ามมาเฮ้ย บ้าอะไรเฝ้าอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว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  เดลต้าอะไรสักอย่าง เฮ้ยเหี้ยมาเอาโดนแตกมึง แตกดูครับโอ้ได้อยู่อ่ะกวางผมเอาเรื่อง ตัวเนี้ยตัวนี้ไม่น่าไหวตัวนี้เป็นระดับ epic ครับ epic mod นี่ค่อนข้างที่จะตึงนิดนึง มีอะไรบ้างวะมันมีธรรมดานี่หว่า มันก็ไม่ได้ drop พวกชิ้นส่วนแปลกๆเลยเนี่ย ส่วนอันนี้อัลฟาแก๊สแบ็ก เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายแล้วทำไมเมื่อกี้กูตีนั่นแรงจังวะ โอเคเรียบร้อยครับฆ่าได้อยู่ แล้วก่อนนะขอดูก่อน เอาโอเคนี่มี alpha blood ส่วนในตัวเมื่อกี้มันไม่ให้งั้นแสดงว่าเราต้องหาพวกเดลต้าก่อน อันนี้ต้องจับด้วย Delta Kibble ผมต้องฆ่ามันก่อนเลือดมันสองหมื่นกว่าโอเคเฮ้ย เอาละเราอัพ official ดีๆพอได้อยู่ ค่าตัวเดลต้านะครับพอได้ส่วนตัวอัลฟานี่ต้องดูให้ดี อันนี้ epic ไม่น่าไหวมั้ง เลือดไปก่อน damage เพราะว่าผมต้องการหนังในตัวนู้นไงประเด็นน่ะ จะมีหนังเดลต้าแน่ๆกินก่อนครับตอนนี้ สามเขามันเฝ้าอยู่ผมก็เลยไม่กล้าไป เอาละผมลงนะ น่าจะได้อยู่มั้ง ได้ปะได้อยู่อะ ใช้ขวานครับมันจะได้ได้หนังเยอะนี่ไง Delta Hide Delta Blood มาแล้ว ผมน่าจะ craft ชุดอ่าเดลต้าได้ ผมก็ว่าแล้วผมคุ้นๆอยู่พวกชุดเดลต้าเนี่ยมันเคยเล่น เราเคยเล่นไปแล้วแต่นานมากครับน่าจะประมาณสักสองปีได้แล้วมั้ง เอาละผมจะอยู่นี่ก่อนผมลองดูพวกของเดลต้าก่อน นี่ไงมาแล้วครับ อ่าพิมพ์เดลต้าน่าจะเจอครบเซตแหละทีเนี้ย นี่มี Delta Potion มีเดลต้าเออนี่ อ๋อเปลี่ยนเป็น Delta Rare Flower ได้ ลูกดอกเดลต้ามี อ๋อมันก็ไม่ได้ยากมากนี่หว่า ไม่ยากไม่ยากไม่ยากแต่อาจจะยากที่ kibble kibble ใช้ Delta honey honey จะได้จากผึ้ง มีตัวร่อนด้วยครับ โอเคมีประมาณนี้ honey เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหระเบิดอย่างใหญ่ honey ก็ต้องไปทำเอามั้ง เตรียมชุดมาใส่ก่อน armor มันตกเท่าไหร่ armor หนึ่งร้อย เหมือนมันจะไม่มีวันแตกนะเนี่ย อ่าดีเลยครับ ไม่รู้จะแตกได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะไม่แตก ตอนนี้เลเวลผมได้มาเยอะแล้วผมขอดูก่อน คือผมยังไม่รู้ว่าผมจะอัพอะไรดี รีซอกาชามันจะ drop อะไรบ้างวะเนี่ย จับ passive ด้วยเอ่อหิน นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะกินจริงหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นจะบวกกูเดี๋ยวนะ ไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรวะดินโลดินโลจะบวกผมนี่ผึ้งอยู่นี่ครับ เดี๋ยวนะดูผึ้งก่อน ผึ้ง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  โอเคผึ้งจับด้วยเนื้อครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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 เฮ้ยเฮ้ยเอาอะไรกูไปเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮียเอาโดนผึ้ง อ๋อนี่ได้แล้วนี่หว่าโอเค ได้แล้วได้แล้วอ๋อเราต้องฆ่ามันเพื่อใช้มัน drop ตัว tameable แค่นั้นเองนี่ไงมาดิมามามามีตัวเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังอุ้ยอุ้ยเชื่ออะไรมาเต็มเลยวะเนี่ยหืมน่ากลัวจัด เรียบร้อยครับเคลียร์ โอ้โหผึ้งเยอะมากฆ่าตัวนั้นตัวเดียว งั้นกูขอเลยแล้วกันพวกเดลต้าพวกเนี้ย เหมือนผึ้งจะไม่ drop นะครับผม อันนี้กูขอ อ่าโอเคโอ้ยเฮียโดนเฮ้ยเพนเพน เฮียทำไมมันมันช่าง วุ่นวายทั้งขนาดนี้วะเนี่ย เราได้ตัว summon มาแล้วครับโอ้เกือบโดน รอดไปได้ แถวนี้เขาเล่นระเบิดกันครับ <laughs> โอ้โห อุ้ยทำไมมันเยอะจังวะ มันเกิดเยอะมากๆเลยจริงๆปกติมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ดีกว่าเนี่ย ผมจะไปอยู่ที่ไหนดีวะเนี่ยที่มันมีความรู้สึกว่า มันจะปลอดภัยได้บ้างนี่มันอันตรายเกินไปว่ะ ดูทรงแล้วถ้าอยู่ตรงนี้นี่ไม่น่ารอดเกินสองนาทีแน่ๆ เดี๋ยวนะเอาตัวนี้ก่อนนี่ของดี โอเคเทคสเตโกครับลงก่อน อ่าเก็บมาไว้ก่อนของ ก่อนอื่นเลยเนี่ยควรจะเพิ่มการรีเลือดก่อนเพราะตอนนี้การรีเลือดลำบากมาก ผมต้องหาที่เลี้ยงผึ้งนะครับในตอนนี้ อ่ะตรงนี้ดูทรงแล้วจะสงบที่สุดละตั้งแต่ที่เราได้ เดินทางมา เราก็ลองดูก่อนเลยว่า มันได้ผลไหมนะครับ When console will spawn a team Delta B โอเค เราแค่ฆ่ามันเพื่อที่เราจะได้ น้ำผึ้งมันต้องใช้ของเห็ดแลเห็ดไรใส่เข้าไปไม่ใช่หรอวะ อ่านี่ไง Delta Honey ใช้ Delta Rare Flower มันต้องมาแปลงก่อนครับ เนี่ยเราเราทำรังนี้ได้โอเค ผมต้องไปหา Rare Flower ก่อน เดี๋ยวนะมันไม่ได้เมื่อกี้มันจะมีบอกอยู่ที่ว่าเราแปลงเป็น Delta Rare ก็คือใช้ Rare Flower กับ Delta Bud ซึ่งเรามีแล้ว เราต้องไปหาพวก Rare Flower ต่างๆ Rare Flower ในเซิร์ฟนี้มันจะอยู่ที่ไหนง่ายวะ หลักๆเลยคือต้องมีกรงเล็บก่อนแหละดูทรงแล้วอะแล้วก็ต้องไปหาบึง สำคัญเลยคือรีโมท warp เอาละผมเตรียมรีโมทก่อน รีโมทรีโมทอ่ะตัวนี้สำคัญแน่ จัดมาครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อันล่างรีโมท ซี โฟร์ มี Supreme Smelter ด้วยเหรอ ต้องเอาตัว teleport มาชุดหนึ่งเดี๋ยวนะ teleport teleport ได้แล้วอ่ะ แล้วรีโมทเราขาดอะไรวะเนี่ย ดูแป๊บ ขาดเอ่อพวกเหล็กโพลิเมอร์ซีเมนต์ มันก็ขาดหลายอย่างอยู่นะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน มันต้องไปหาตรงบึงอ่ะมันถึงจะพอหา rare flower ได้ อันนี้มันเป็น map วากิโลด้วยผมก็ไม่ค่อยชำนาญพื้นที่เท่าไหร่วะ บึงในวากิโลมันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยงั้นวันนี้เราต้องจับนกก่อนแล้วแหละ เอานก official ก่อนก็ได้เนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้อง ทำการฟาร์มตัวเทคอะไรพวกนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องการของในตัวมัน อ่ะแน่นเลยตรงนี้ เก็บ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 ก่อน อ่ะเก็บมาอะไรเก็บได้เก็บเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย apex ปะเนี่ย อุ้ยเลือดทั้งสองแสนโชคดีผมขวิดมันตายก่อน เอาของก่อนเลยเดี๋ยวนะใช้ขวาน เก็บมาเก็บมาเก็บมาโอเคเรียบร้อยเฮ้ยใครเอาใครเอามีพาราไอ้นี่ว่ะไม่ใช่ไม่ใช่พาราซอไอเคโล ข้างหน้าสไปโนตัวตึงอีก ตึงๆเท่านั้น ผมเอา damage ผมอย่างเดียวอ่ะตัวเนี้ย คือกูเน้น damage กูสู้ได้ทุกตัวกูบอกก่อน มีธาตุไฟด้วยไฟคืออะไรของสไปโนปะกิมขึ้นมา ตัวไหนธาตุไฟไม่รู้น่าจะเป็นสไปโนอ่ะกูไปก่อนละ ตอนนี้อย่าเน้นบวกมากครับอ๋ออาจจะเป็นไอเคโลข้างหน้านี่ก็ได้มั้ง ไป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  ยาวไปเลยยาวไปเลยนั่นนกนก นกเดลต้าตวง ไว้ก่อนตอนนี้ ตรงนี้จะพอมีหาพวกต้นไม้ rare ได้บอกว่าเนี่ย ทางเดียวที่เราจะรู้ได้ว่ามันหาได้ที่ไหนเนี่ยคือผมต้องออกเกมแล้วเข้ามาใหม่มันจะไวมากกว่า แต่ว่าเดี๋ยวนะ มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องรีบไปเอาพวกเดลต้าใน part นี้ก็ได้ เพราะนั้นผมไม่จำเป็นต้องออกไว้ว่ากัน part หน้าแล้วกันอ่ะ โอเคผมเก็บพวกของ สำคัญน่ะรอไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมต้องไปหาแหล่งไอ้นี่ก่อนเอ้ยเอ้ยตัวนั้นยาตัวนั้นยาหลบหลบหลบเลย บางทีว่าไม่แน่ mod เนี่ยจะเล่นคู่กับ Primal Fear ได้ก็ได้นะเฮ้ยอันนี้สวยมากสวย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 เลย นี่มันนกจากไอ้นี่นี่หว่าแอตลาสนี่หว่าใช่ไหม น่าจะเป็นนกจากเกมแอตลาสถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยทรงเนี้ยทรงหัวเนี่ย สวยงามมาก วิ่งยาวต่อไปครับ บึงในแบบนี้มันมีไหมเนี่ย แต่คิดว่ายังไงก็น่าจะมี อาจจะอยู่อ๋อเดี๋ยวนะ ใน map นี้จำได้ว่ามันเป็น map ที่ให้กำเนิด ไดโนนีคัส ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเผลอๆอาจจะไม่มีบึง อาจจะต้องลงไปที่ดินแดน Aberration เออไม่แน่อาจจะไม่มีบึงก็ได้นะสไปโนตรงนู้นมีตวงเดี๋ยวนะ เลเวลมันขึ้นไวเหมือนกันนะเนี่ยของก็มีเยอะเลยพวกแทสสไปโนนั้นสไปโน official บาริโอนิกด้านหลังนี่ก็น่าสนใจ แต่เอาไว้ก่อน ไม่ว่ากันเพราะว่าตอนนี้เฮ้ยนี่เนี่ยเนี่ยทางเข้า Aberration เจอแล้ว เจอแล้วลองลงไปดูเผื่อได้ของ rare นี่แหละใช่ บึงมันต้องอยู่ในนี้ครับเพราะว่าใน Aberration จะมีบึงอยู่ เอาล่ะเราเตรียม torch ก่อนเพื่อส่องสว่าง torch เดี๋ยวนะอ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตากูมามองอันนี้ <laughs> กูลืมดูข้างหน้า นี่แหละได้แล้วครับตอนนี้อ่ะโบล่าออกไปก่อน โอเคจุดไฟพร้อมลงสู่ด้านล่างกัน อันนี้ก็จะมีพวกเอ่อเห็ดนี่ไงมี rare mushroom ได้อยู่ แต่ต้องการ rare flower เดี๋ยวถ้าไม่มีจริงๆมันจะมี mod หนึ่งที่เราสามารถที่จะปลูกพวก rare flower ได้เออ มันก็เข้าท่านะครับ เดี๋ยวแล้วลงตรงไหนได้บ้างเนี่ย น่าจะต้องลงด้านนี้ เข้าสู่ดินแดนนี้เลย Aberration มีบึงแน่ ที่มันกระตุกมันค้างไม่เป็นไรนะเน็ตไม่ได้มีปัญหาแต่ว่า มันโหลดถ้ำนะครับ ในถ้ำมันก็ชอบโหลดโหลดอย่างเงี้ยเรื่อยๆ แต่พอเข้ามาพักหนึ่งแล้วมันก็จะหยุดโหลด ตรงนี้จำไม่ได้ว่าเราวาง teleport ได้ไหม น่าจะวางได้มั้งถ้าจำไม่ผิดเคยเล่นครั้งหนึ่ง นี่เราเจอ green gem แล้ว เราก็แค่หาบึงเพื่อที่จะให้กรงเล็บมาฟาร์มของ rare ไม่รู้ว่าเห็ดพวกนี้จะทำให้ผมเมาได้หรือเปล่า green gem อยู่นี่นะครับอ้าวเก็บ เพราะว่าใช้ในการ craft ของสำคัญก็ค่อนข้างที่จะหลายอย่างอยู่ เก็บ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 อ่ะหกร้อยกว่า เห็ดอ่าตรงนี้มีเห็ดแรด้วยมีดอกเห็ดแรบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวถ้ามันเอ่อไม่มีต้นไม้แรงจริงก็เอาคอยาวไปสะบัดที่บึงหรือไม่ก็กรงเล็บก็ได้ก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็น่าจะกินเจมผ่านไป ผมหาดอกไม้สีน้ำตาลที่อยู่ในบึงก่อน น่าอยู่ข้างล่างเลย ตรงนี้ลงได้ปะเนี่ยตรงนี้อันตรายมากเดี๋ยวเราต้องโดดให้ดี เราต้องโดดลงก่อนที่มันจะถึงพื้น อ่ะไม่งั้นกวางตาย โอเค เรียบร้อยได้แล้วนะครับเดี๋ยวนะ มันลงคนละเขตกวางมากวางกวาง ตามมาก่อน แม่น้ำและบึงมันอยู่ไหนวะเนี่ยฮะ หาแม่น้ำบึงยากมากเลย โอ้ยกดผิดกดผิดดีดดีดออกเลย เดี๋ยวไปหาบึงก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นไม้พวกนี้ก็ให้พวก rare mushroom ไม่ใช่เหรอวะทำไมไม่ได้วะ เดี๋ยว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 อาจจะต้องฟาร์มเอง ลองใช้ขวานผม เอ้า ปกติถ้าเป็นเอ่อข้างนอกจะได้นะ พอลงมาใน Aberration นะครับดันไม่ให้ rare mushroom แล้วงั้นไหวต้นไม้นี่ จริงๆมันต้องมีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองนี้ได้ไหม เนี่ยอันนี้ก็น่าจะมีพวกเอ่อ rare mushroom ปกติ นี่ก็ไม่ให้เวรกรรม เกรงว่ามันอาจจะเป็น Aberration ที่แตกต่างจากเอ่อเซิร์ฟปกติ ซึ่งต้นไม้ที่เคยให้ rare mushroom ก็ไม่ให้ เพราะนั้นก็มีโอกาสที่ rare flower เราก็อาจจะไม่ได้เช่นกันครับถ้างั้นอ่ะ เนี่ยมันไม่มีดอกไม้เลยอะ ไอ้ดอกไม้ที่เราจะได้ rare flower มันไม่มี เดี๋ยวนะทุกคนอย่างนี้ลำบากแล้ว หรือเราอาจจะเปลี่ยนเป็นโอเมก้าแทน แต่ผมก็ต้องลองดูอีกแหละว่า mod โอเมก้าเนี่ย มันเกิดมันอะไรโอเคไหมแล้วลักษณะการใช้ของในการจับมันเป็นยังไงถ้ามันใกล้เคียงกันก็อาจจะเล่นตัวนี้แทน อ่ะ ไม่เจอเลยครับ rare flower ผมคงต้องออกไปหาดูเทคนิคนะครับการฟาร์ม rare flower ในวากิโร่แล้วแหละเอาละครับทุกคนครับตอนนี้ผมออกไปหาดูนะผมเจอแล้วมันจะอยู่พิกัดซ้ายล่างของแผนที่นะครับน่าจะเป็น แหล่งน้ำนะครับเล็กๆประมาณพิกัดเก้าสิบนะครับกับสิบประมาณนี้นะที่มันมาโชว์ให้ผมดูแต่ก็ไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูตอนนี้ที่สำคัญคือผมต้องการรีโมทเพื่อวาร์ปออกจากที่นี่ก่อนขาดเหล็กขาดโพลิเมอร์ซีเมนต์อ่ะ น่าจะหายากแค่โพลิเมอร์เดี๋ยวนะผมไปหาปูฆ่าก่อน ปกติ Aberration มันต้องมีปูนะ แป๊บหนึ่ง ถ้าไม่มีปูอาจจะออกยากนิดนึงครับ ปูมีเปล่าเพราะอย่างอื่นเราทำเองได้ แต่จริงๆในนี้มันก็น่าจะมีแต่มันหายากไง เพราะนั้นผมไม่ชัวร์ผมก็เลยออกไปข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลองวิ่งหาดูก่อนเหมือนสัตว์จะยังไม่เกิดเลยด้วยนี่เพราะเราเพิ่งมาครั้งแรกครับผม ไม่มีสัตว์อะไรมาเกิดเลย ตัว Official ก็ยังไม่มา อันนี้อะไรเดี๋ยวนะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้จะเป็นจุดปั๊มแก๊สนะครับ พวกแก๊สบอลอะไรพวกนี้ ในนี้มันจะไม่โชว์แผนที่ของมันด้วยเพราะนั้นเราก็ต้อง สุ่มเดาเป็นอย่างเดียว แต่มีฟันก้อนบูดให้สงสัยว่าผมคงจะหาปูไม่เจอแล้วอะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวิ่งออกไปข้างนอกก็ได้ครับโอเคผมออกมาได้แล้วครับทุกคน เดี๋ยวนะสามเขาตัวโหดถอยก่อน อย่าอย่า อย่าไปยุ่งกับมัน เอาละโอ้โห มันอยู่อะไรกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวนะหลากสายพันธุ์หลากสีสันซะเหลือเกิน ตอนนี้ที่สงสัยอย่างคือถ้าเรา ฆ่า เอ็น พี ซี อ่ะที่มันเป็นคนได้มันจะมีของ drop แบบเจ๋งๆไหมเออ เช่นเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์จับสัตว์อ่ะเมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นคนด้านนู้นนะ คนที่เป็น เอ็น พี ซี ครับเดี๋ยวลองมาดูกัน อันนี้โดโดเดลต้า เราหลบมาก่อน อ่า โอเคไอ้นี่เรายังไม่ต้องฆ่ามันก่อนค่อยว่ากัน อันนี้ก็พวกอัลฟาเต็มไปหมด เหมือนเลเวลมันจะได้ค่อนข้างง่ายกว่าตรงนี้โอ้โหเฮ้ย ใครปล่อยระเบิด น่ากลัวมาก น่าจะเป็น เอ็น พี ซี ชอบปาระเบิดอยู่เดี๋ยวหาตัวมันก่อนผมจะฆ่ามัน เอ็น พี ซี อยู่ไหนวะ โอ้โหเฮ้ย อ๋อไอ้นกตัวนั้นแหละไอ้นกตัวที่มีควันน่ะมันปล่อยระเบิด ไม่ใช่ เอ็น พี ซี ครับ เป็นนกตัวตึง ส่วน เอ็น พี ซี ไม่รู้หายไปไหน แม่งหายากหาเย็น เผลอๆก็ตายไปแล้วด้วยเพราะแม่งนิสัยนักเลงมากครับ นักเลงอย่างนี้ส่วนใหญ่แดกข้าวผ่านธูป <laughs> ห้าวเกิน นะครับผมไม่ชอบกินข้าวหรอกพวกนี้ ผมว่าหานก Official จับก่อนแล้วกันทั้งนั้น มาดูทรงแล้วเริ่มจะลำบากแล้ว มันก็มีแต่พวกเขียวๆเดลต้าเนี่ยผมจับมันยากเหลือเกิน เออแต่มันจะมีเอ้ยนี่นี่นี่ เอ็น พี ซี อยู่นี่เอ้าเพิ่งเห็น เดลต้าทริแมนครับ เลือดอ๋อ เดี๋ยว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 ไอ้พวกนี้มันเป็นสมุนของมันทุกคน นี่แน่นี่แน่ตายเปล่าเรียบร้อยเฮ้ยไม่ใช่มันไม่ตาย เฮ้ยเลือดมันสามแสนเลยเหรอ บ้าแล้วโอ้โหแล้วมันโหดมากเลยนะ คือมันพยายามที่จะเข้าไปเข้าไปแทงตัวดุดุโอ้ยไอ้นั่นตีแรงโอ้เออตาย โคตรแรงมึง โหดเกิน มันแตกต่างจากเราโดยสิ้นเชิงตอนแรกเออผมนึกว่ามันจะเป็นแบบพวกโง่ๆที่ไหนได้เออหอกของมันเนี่ยรุนแรงครับ แล้วมันก็สามารถที่จะฆ่าตัวแบบ alpha apex ได้โดยที่มันไม่เป็นไรเลยเพราะเลือดเยอะมาก นี่กวางผมก็ฆ่า apex ได้แล้วนะตอนนี้ชิวเหมือนกันผ่านเลย ไม่ยากมากครับมันก็ไม่ได้เลือดเยอะ เวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นพอได้อยู่ เราอาจจะต้องปรับลด damage ไดโนเสาร์ลงนับส่วนเลือดเราผมว่าโอเคแล้ว ถ้าเราปรับลด damage ของไดโนเสาร์ให้ตัว Official มันแบบว่าไม่ได้ตีแรงขนาดนี้น่าจะ make sense มากกว่า เออน่าจะ balance นะครับเดี๋ยวปรับเอาแล้วกัน part หน้าเพราะ mod นี้มัน น่าจะโหดน้อยกว่า อันนั้นโอ้โหอันนั้นเป็นระดับไอ้นี่เลยไฟกิบเบิลเลย โหดโหดโหดตรงนั้นไม่ไหวแน่ อันนี้เราเก็บงานด้านนี้ก่อน เพื่อเวลให้ตันๆไปเลยไม่งั้นขึ้นมาเกะกะเสียเวลานี่ ตันเลยครับเมื่อกี้ฆ่าตัว apex เข้าไป แต่ต้องบอกเลยว่านกเขาหายากจริงๆเลยนะใน map นี้ นกมันมีแต่นกที่ผมจับไม่ได้อะ เป็นพวกนก mod นก official แม่งหายหมดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้น่าสนเฮ้ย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  เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห แม่งตึงตัวตึงตามเดี๋ยวเอ้ยลบลบ จะลงไปฟาร์มไม่ได้ฟาร์มแล้วล่ะครับอือหือตัวตึงมันตามมา ดูจากสีและระดับ apex ทั้งหมด ไม่ไหว ขึ้นก่อน ถ้าโชคดีให้ได้นกสักตัวหนึ่ง มีแม่นกนก ไม่มีนกเลย ไปหาที่ไหนวะเนี่ยนกหายากเกิน ตรงนี้ก็ไม่มีไม่เป็นไรเอาเนื้อมาต้อนไว้ก่อน มันน่าจะหยุดตามแล้วแหละผมว่า เก็บเนื้อมาต้อนก่อน ข้างบนบินอยู่นั้นก็เป็นอัลฟาแน่ๆ ได้แล้วครับเนื้อมาต้อน ใช้ในการจับสัตว์กินเนื้อ official ข้างบนนี่ก็ผีเสื้อเดลต้า โอ้ยากๆทั้งนั้นว่ะ ถ้าวิ่งไปเองอะวิ่งไปเองโอ้โหโคตรไกล ไม่น่าไหวนะมันไกลเกิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ต้องหาได้ดินก นกก็ได้ผีเสื้อก็ได้เฮ้ยเฮ้ยทีเล็กทีเล็ก หวดหวดเออ พอได้อยู่ เพราะค่าพลังเราตึงมาก มีไหมผีเสื้อ ผีเสื้อก็เจอแต่ไอ้พวก mod โอ้ยอโลเลยไม่เอา skill มันลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ ถอยเลยไม่ไหวหรอกตัวนั้น ขึ้นบนก่อนโอ้โหแมงป่องสวยๆเพียบ แมงป่องสวยแมงป่องสวยเดี๋ยวนะพยายามโดดขึ้นก่อนโดดได้ปะ โดดได้ไหมโดดได้ไหมปีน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  ตรงนี้มันสูงมันชันเกิน มันไม่สามารถที่จะปีนได้ครับ ตรงนี้ได้ไหม อันนี้ก็ไม่ได้โอ้โห เฮ้ยหมาหมาระวังหมา ระวังหมาโอเค เวลมันเท่ากันนี่นี่นี่ด้านนี้ขึ้นได้ โอ้ยเฮ้ย โอ้ อุ้ย เดี๋ยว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 อุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยตึงเพียบ ตัวตึงเพียบโดด โอ้โห โดดไม่ขึ้นอย่างนี้อารมณ์อารมณ์ฟิตเทสเลยมึง เวลามาเจอทางตันนี่แบบยากอยู่เหมือนกันที่จะหนีรอดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันขึ้นไม่ได้ตรงนู้น นี่นี่นี่โอ้โหด้านนี้พอได้ เจอแต่นก mod นะเนี่ย ไม่มีแล้วครับนก Official คือมันล้างในส่วนของเอ่อตัว spawn ของ Official ออกแน่นอนเลยเนี่ยผมว่านะอ่ะมึงมึงมึงตามกูมาดีกว่ากูเสียวตรงเนี้ย แล้วแล้วเราก็ต้อง ลงกลับมาที่เดิม โดดโดด ผมไม่สามารถไปตรงนู้นได้นอกจากผมจะ craft ยานไป จริงๆมันก็มียานอยู่นะ spaceship อะไรทักอย่างหนึ่ง เราอาจจะใช้ประโยชน์ในการขับไปได้ แต่รู้สึกว่าของมันก็ พอสมควรนะครับถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเราลองเอ้ยเฮ้ย ตรงนี้แมงปอเพียบเลย ส่วนใหญ่อ๋อมันเป็น apex กันทั้งนั้นเลย ขี่ไม่ได้คือใน mod นี่มันมันไม่มีพวกตัวแบบอ่า elite ที่ให้เราจับง่ายๆแล้วก็ขี่ได้นะเฮ้ยเฮ้ยเชื่อแล้วมาลงตรงไหนเนี่ย อุ้ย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 เฮ้ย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 ฝ่าไปฝ่าไป ฝ่าฝ่าฝ่าไปโอ้โห แล้วต้นไม้เยอะมากอือหือ บัตรมาเธอร์อะไรครับนั่นอะฟอร์เรนกอตลี่ระดับ อ๋อนี่เป็นเป็นพวกบอสครับ แล้วก็มีสมุนมัน อือหือ ไปโดนไฟดีโลตายมา แสดงว่าเลือดมันน้อย เดี๋ยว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 อันนี้ฆ่าแล้วจะได้โบนเลือดห้าล้านไม่ไหวมั้ง ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปก่อนไปก่อนไปก่อน เออไปไปเรื่อยๆมึงไปเรื่อยๆก่อน ผมก็ต้องตีฝ่าไปอะตอนเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอสช็อปตัวตึง ตัวใหญ่เลยโอ้โหเดี๋ยวข้างหน้าอะไรเนี่ยที่ถ้ามี skill แบบพวก Primal Fear ก็สนุกเหมือนกันนะ เล่นมาจนวิ่งมาจนเหนื่อยเลยนะครับทุกคน โอ้โหวิ่งมาไกลมาก ไม่ได้เติม stamina เพราะว่า มันตันแค่นี้แหละเลเวลลืมไปเลยว่าเราอาจจะต้องใช้ stamina อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวนะ เสียงโอ้โหเฮ้ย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 มีคนมาปาระเบิดเฮียตายเลยครับ ไอ้เฮียนี่โคตรแรงเลยอะไรเนี่ยเผ่าอัลฟากูแตกทันที แตกแบบไม่ทันได้ปรึกษาใคร กลับมาที่แรกเลยแล้วกัน โอ้โหแล้วทำไงดีวะเนี่ย ถ้าเราอยากได้ของเราก็ต้องลง teleport ให้ได้ซึ่งมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้น ยากอยู่เหมือนกันว่ะทุกคนครับแต่กลับมาตรงนี้มันโคตรลื่นเลย ตรงนู้นทำไมมันมัน lag จังก็ไม่รู้นะทรัพยากรมันใช้เยอะแล้วมั้งเนี่ย เครื่องผมมันก็อาจจะล้าหลังไปแล้วด้วยนะ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อตัว สี่ศูนย์แปดศูนย์ เลยก็รอปีหน้าเผื่อแม่งมีรุ่นใหม่ ทีนี้กูเอาไงวะ กูอยากได้ของกูคืนน่ะ ไกลเหลือเกินนกก็ไม่เกิด ยังไงดีครับเนี่ย แต่สำหรับไอ้ส่วนของบอทเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาหรอกเราสามารถเปลี่ยนได้อาจจะต้องรอเอ่อลองเปลี่ยนเป็นโอเมก้าไหมนะครับเออลองดูก็น่าจะดีอาจจะลองเสริมดูก่อนถ้าเสริมไม่ได้ก็ อาจจะลองเล่นแทนเดี๋ยวผมต้องลองไป test ดูนอกรอบนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้เนี่ยเราก็จบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะไปต่อค่อนข้างยากเพราะผมเหลือแต่ตัวแล้วนะครับผมยังไงชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ